มาที่เรื่องราวน่ารักน่ารักกันบ้างดีกว่าที่ตอนนี้กำลังเป็นไวรัลเลยทีเดียวค่ะ กับภาพที่น้องเดมี่เนี่ยไปหยิกแขนของพี่ใหม่นะคะ ล่าสุดนะคะน้องเดมี่ได้ออกมาบอกถึงสาเหตุที่แบบหืมคิ้วสุดๆเลย ว่าทำไมต้องหยิกแขนพี่ใหม่ค่ะ กลายเป็นภาพไวรัลที่แชร์ในโลกออนไลน์นะคะ กับภาพนี้เลยค่ะ ภาพช็อต feel moment ขณะที่น้องเดมี่เนี่ยไปออกงานกับครอบครัว คุณพ่อแมทธิวแล้วก็คุณแม่ลีเดียนะคะ ขณะที่ถ่ายภาพหมู่ค่ะ อยู่ๆน้องเดมี่ก็หยิกเข้าที่หัวไหล่พี่ใหม่แบบจังๆแบบนี้เลยค่ะ งานนี้สาวใหม่ก็ยังได้โพสต์ภาพช็อต feel ใน ไอ จี ตัวเองด้วยนะคะ พร้อมแคปชั่นสุดฮาว่าชอบปะเนี่ย โดยสาวใหม่ยังออกมาไลฟ์เผยเหตุผลที่น้องเดมี่หยิกนะคะ คิดว่าน้องเดมี่เนี่ยอาจจะเห็นไฝ ที่หัวไหล่ของเธอก็เลยหยิกเขาให้ค่ะ แต่ดูเหมือนว่าคำตอบของสาวใหม่นั้นจะไม่ใช่เลยนะคะ เพราะว่าล่าสุดลีเดียได้โพสต์คลิปน้องเดมี่ออกมาเฉลยความจริงแล้วนะคะ โดยในคลิปเนี่ยน้องเดมี่ยอมรับว่าหยิกพี่ใหม่ เพราะว่าพี่ใหม่อ่ะสวยกว่าเดมี่ค่ะ
อะไรอ่ะเนี่ยอันเนี้ย
อยากพูดใหม่
หยิกพี่ใหม่
ได้
นี่
แล้วทำไมถึงหยิกพี่ใหม่ลูก
อยากอีก
อยากหยิกทำไมพี่ใหม่สวยเหรอ พี่ใหม่สวยไหม
เดี๋ยวไว้
พี่ใหม่สวยกว่าเดมมี่ไหม ฮะ
เดพี่ใหม่สวยกว่าเดมี่เหรอ
ก็เลยหยิกเหรอ อย่างนี้เหรอ
พี่ใหม่สวยกว่าเดมี่แล้วเดมี่จะหยิกพี่ใหม่เหรอคะ
ใช่
<laughs>